สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานสาวลุยสวนนะคะ วันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรมาที่สวนมะม่วงนะคะ ของแม่แดงปะเราไปรู้จักแม่แดงกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่แดงใช่ไหมคะ
จ้า
หนูทีมงานฟาสมนชัยนะคะ แม่มะม่วงอะไรคะเนี่ย
น้ำดอกไม้สีทอง
แม่มีทั้งหมดกี่ไร่คะแม่
30 ไร่ค่ะ
ประมาณกี่ต้นคะ
2,000 กว่าต้นนะจ๊ะ
2,000 กว่าต้นนะคะ
จ้าอันนี้คือมะม่วงมันเนี่ยอันเนี้ย มะม่วงมันเพชรบ้านลาด
อันนี้เพชรบ้านลาดค่ะ
จ้า แต่ฟ้าลั่นอยู่ตรงนู้นเลยมาแล้ว
ค่ะ นี่เพชรบ้านลาดนะคะ แม่เริ่มรู้จักฟาสเมื่อไหร่ละคะแม่
2 ปีค่ะ
ประมาณ2 ปีนะคะไอ้ฟาสเนี่ยแม่ฉีดกับมะม่วงอย่างเดียวเหรอคะแม่
จ้า ฉีดกับมะม่วงอย่างเดียวเพราะว่าแม่ไม่ได้ใช้กับนา
แม่ฉีดยังไงคะตอนไหนแม่เริ่มฉีด
คือตอนโอ้โหพูดถึงแม่ฉีดตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือแต่งกิ่งเสร็จแม่ก็ฉีดแล้วพอเริ่มแตกใบอ่อนอ่ะแม่จะฉีดเที่ยวนี้ครึ่งนึงเที่ยวต่อไปก็ขวดนึง
ไม่ฉีดตั้งแต่ตกแต่งกิ่งแล้วหลังจากนั้นล่ะคะแม่แม่จะฉีดอีกประมาณกี่ครั้ง
ฉีดเรื่อยๆคือฉีดห่างออกมาหน่อยแต่ที่ยังไม่มีดอกแต่ถ้ามีดอกแล้วนะฉีดถี่คือเราจะดูว่าถ้าดอกมันไม่สมบูรณ์เราก็จะฉีดบ่อยๆ
โอ้โหสวยนะคะแม่มะม่วง
เกินไหม
สวยค่ะนี่ตอนนี้มะม่วงแม่เก็บไปกี่รุ่นแล้วคะเนี่ย
อันนี้เพิ่งเก็บไปรุ่นเดียวลอกไปรุ่นเดียววันนั้นอ่ะ60 กว่าลัง
60 กว่าลังนี้เป็น
เป็นเพชรบรรลาดแต่ฟ้าลั่นเก็บไป100
เพชรบ้านลาด
กว่าแล้ว
โอ้โห
แล้วไอ้น้ำดอกไม้เพิ่งเก็บไปตัน2
ค่ะตั้งแต่แม่ฉีดฟาสมนชัยนะแม่ใบเป็นยังไงมั่ง
ใบมันเขียวเข้มดี
ใบเขียวเข้ม
ค่ะเขามาดูเขาก็บอกว่าโอ้โหใบไม่เคยเหลืองเลยแล้วก็ดกแบบลำไยเลยนะแม่ต้องตัดออกทิ้งอ่ะตัดไปขายแบบเป็นตัดไปขายเป็นกระเทยแต่ที่จริงมันเป็นตัวจริงแหละมันเยอะเอาไว้ไม่ได้
ค่ะ เอ๊ะเป็นกระเทยนี่เป็นยังไงแม่
มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะอันนี้มันคือกระเทยตัวนี้ใช้ไม่ได้เราต้องเด็ดทิ้ง
อย่างนี้ใช่ไหมแม่แม่ต้องเด็ดทิ้งไปเลย
จ้ะแต่ไอ้พูดถึงอ่ะที่ฉีดฟาสเนี่ยมันเป็นลูกจริงแต่ว่าเราต้องเด็ดทิ้งมันเยอะเกิน มันจะไม่โต
เด็ดทิ้งหมายถึงว่าคัดออกไปเลย
จ้าคือเราจะตัดเลยคือลูกไหนมันคู่อย่างเงี้ยเราหนีบให้มันเดียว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 แต่ถ้ามันเยอะเกินไม่เกิน3 กับ 4อยู่ได้
จ้ะ แล้วช่วงดอกแล้วแม่แม่จะฉีดบ่อยขนาดไหนฟาดอะค่ะ
บ่อยอะเหรออาทิตย์ละครั้งแต่ถ้ามันบานจัดๆแล้วมันไม่ดีดเม็ดแม่จะขยับเข้ามา3 วันครั้งแล้วก็เว้นวันฉีด
ค่ะ แม่ฉีดบ่อยขนาดนั้นเลย
ค่ะเอาจนดกแล้วเราก็หยุดเบรกคือห่างออกมาอีก อาทิตย์ละครั้ง3 วันครั้งรุ่นแล้วเนี่ยรุ่นที่5แม่ห่ออยู่วันเนี้ย
ตามปกติแล้วแม่ทำมะม่วงเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่รุ่นแม่
โอ้แล้วแต่ปีบางปีมันก็เป็นติดน้อยแต่ปีนี้ดันติด5 ครั้งแล้วเนี่ยนี่ครั้งที่6เนี่ย หัวแม่มือเราเนี่ยคือครั้งที่6
ปีที่แล้วผลผลิตแม่เป็นไงมั่ง
ดกมากห่อได้ตั้ง80,000ไม่นับตัวนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้ได้ตัวมะม่วงมันนี้ได้400-500 ตะกร้า
โอ้ได้เยอะมากแม่เปรียบเทียบกับปีก่อนๆที่แม่ไม่เคยใช้
สู้ไม่ได้ค่ะสู้ตอนนี้ไม่ได้
สู้ตอนที่แม่ใช
ใช้ฟาสแล้วเนี่ย
้ อ๋อ
มันจะออกตามกิ่งตามกิ่งมันก็ติดหมดอ่ะ
มันแสดงว่ามันดกมากแม่
ฆ่าแมลงเราใช้ตัวอื่นอยู่แล้วแต่ตัวนี้คือฮอร์โมน ตัวฟาสเนี่ยนะแล้วเรายืนพื้นเลยคือใส่ตัวไหนเราก็ตัวนี้เป็นตัวยั้งอยู่แล้วคือเราจะเอาอะไรมาบวกเราก็เอามาบวกแต่ตัวนี้ต้องฉีดตลอดทุกครั้งไปมันอีกสวนอื่นอ่ะที่เขาไม่เคยใช้เขามาเอาไปใช้เขาบอกว่ามันติดง่ายอะไรก็สู้ฟาสไม่ได้ก็ญาติกันนั่นแหละที่เขาเอาไปเขาบอกว่ามันติดล่ำลีล่ำไร
ค่ะ
<laughs> พอไม่ได้หยุด
ปีที่แล้ว แม่ขายได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยมันช่วงโควิดนะมันไม่ได้ราคามันได้เยอะก็จริงแต่ ได้700,000
ขนาดช่วงโควิดนะแม่นะ
จ้ะ
เอ๊ะแต่ปีนี้เริ่มต้นแล้ว
เริ่มต้นเป็นตั้งแต่
ขายไปกี่ครั้งละ
ขายเพิ่งจะขายไปได้แสนกว่าวันนั้นขายน้ำดอกไม้ไปตันนึงได้80,000อ่ะน้ำสีทองนะ
จ้า โอ้ตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เริ่มละมะม่วงของแม่นี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วเนี่ยใกล้จะ20แล้วเนี่ยไอ้ป่านี้แต่ป่าน้องเพิ่งจะ15 ปี
ขนาด20 ปีนะแม่ดูแลใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะแม่
เขามาดูเขาบอกโอ้โหทำไมใบมันเข้มตลอดทั้งที่ลูกก็ออกเยอะแล้ว
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
แม่ก็บอกแม่ใช้ตัวนี้แหละค่ะใช้ฟาดมนชัยนี่แหละค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะแม่เนาะ
จ้ะ
คือมีหน้าล่ะที่เขาบอกว่าขวดเดียวเอาอยู่นะแม่เนาะ
จ้ะ วันนั้นญาติมาซื้อไปเขาบอกใช้ตัวอื่นไม่เหมือนฟาด สู้ฟาดอาแดงไม่ได้ว่างั้น
อืม
ใช้แล้วก็ลดสิ เพราะเขายิ่งใช้ประหยัดกว่าแม่อีกสวนโน้นนะสวนที่ว่าญาติกันนะขวดนึงเขาใช้3 ครั้งนั่นนะบางทีเขาก็ใช้แค่2 ฝาไอ้200 ซีซีแต่แม่ก็ใช้หนักอยู่ของแม่เพราะว่าแม่กลัวว่ามันจะเอาไม่อยู่
อืม
ช่วงแรกๆมันดกเกินร่วงนี่ให้เต็มเลยเนี่ยไม่งั้นโอ้โหกิ่งลูกหมดเลยเนี่ย
ตอง
พอมันมามีดอกเนี่ยมันถีบอันลูกเก่าออก
จ้ะ
มันเลยห่างแต่ว่าก็ถ้าเยอะกว่านี้มันก็ลูกเล็กอีกแหละ
งั้นแสดงว่าเวลาแม่ใช้ฟาสมนชัยเนี่ยประหยัดต้นทุน
ค่ะ
ประหยัดแรงงานไหมแม่
ก็ไม่ได้จ้างใครอ่ะทำเองอ่ะ จ้ะ อันนี้คือเบอร์ที่จะขาย รุ่นนี้
อันนี้น้ำดอกไม้
สีทอง
ค่ะอันนี้ได้ราคา
จ้ะ
ตอนนี้กิโลเท่าไหร่แม่
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาขายอยู่60
กิโลละ60โอ้โห
แต่มันไล่ลงทุกวันแล้วนะเดี๋ยวนี้มันเริ่มออกแล้วออกเยอะ เขาบอกเขาส่งอิตาลี80วันนั้นได้อายุมันจะสวยเหลืองทอง สมชื่อมันนั่นแหละ
อืม
ใช้ได้เลยค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะฟาสมณชัยเนี่ยนะจากที่การที่ได้ใช้ไปเนี่ยแม่ว่าตัวนี้สุดยอดเนี่ยใบเข้ม
ค่ะ
ใบเขียว ดอกก็สวย ผลใหญ่
โอ้โห
ยังไม่ต้องถึงอายุมันก็ใช้มันก็ได้แล้ว เพราะว่ามันลูกใหญ่ เบอร์มันได้เขาบอก
อืม อืม
ม่วงมันเนี่ยนะ
ค่ะแม่
ไม่ต้องแก่จัดเหมือนม่วงน้ำก็ได้เพราะว่าสวนป้าแดงมันลูกใหญ่เขาบอก
แสดงว่าแม่ค้าเนี่ย จองละสวนแม่แดง
จ้า